คนธรรมดาจะทำภาพยนตร์ได้หรือไม่ฝัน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 ไม่มีทางเป็นไปได้ สวัสดีครับผม boythai ครับ มาเจอกันอีกแล้วกับ boythai นะครับทำ spoil หนังและทำภาพประกอบ แบบภาพยนตร์จริงๆ เพื่อนำไปเสนอค่ายนะครับ เพื่อนๆจะได้ติดตามในทุกๆการกระทำของผมนะฮะอัน ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะฮะแต่ว่า บั้นปลายจะเป็นยังไงมันก็น่าสนใจใช่ไหมครับอ่ะเรามาพูดกันถึงหนังของเราที่เราจะทำ spoil นะครับผม วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำฉากหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นฉาก desk ของตำรวจไอทีก็หรือโต๊ะทำงานของตำรวจไอทีนั่นเองนะครับในเนื้อเรื่องใช่ไหมครับมันมีแฮกเกอร์พระเอกของเราเป็นแฮกเกอร์แน่นอนว่ามันต้องมีตำรวจไอทีครับตำรวจไอทีเนี่ยลองจินตนาการใน 30 ปีข้างหน้าที่แบบพวกจะต่อสู้กับพวกแฮกเกอร์เนี่ยโต๊ะมันต้องแบบมีคอมเต็มไปหมดเลยมีคอมเยอะๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็ดูทั้งวงจรปิดดูทั้งเรดาร์รู้ทั้งจอควบคุม control เมืองทั้งเมืองมันต้องมีหลากหลายนะแล้วตำรวจไอทีที่ไล่ล่าเนี่ยก็ต้องไล่ล่าจากคอมพิวเตอร์จินตนาการประมาณนี้นะทีนี้จะทำยังไงให้มีโต๊ะคอมแบบนั้นเดี๋ยวเรามาสร้างฉากนี้กันแบบง่ายๆกันนะฮะถ้าพร้อมมาแล้วไปดูวิธีการสร้างฉากโต๊ะทำงานของตำรวจไอทีกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากผมโหลดภาพนี้มานะครับผมต้อง retouch ผู้ชายคนนี้ออกจากเก้าอี้โต๊ะนี้นะฮะพอ retouch ไปแล้วก็จะได้ภาพประมาณนี้ทีนี้ผมก็เจาะช่องหน้าจอของคอมพิวเตอร์นะครับต่างๆเจาะไว้แล้วก็ใส่สีเขียวไว้บางคนเจาะไว้แล้ว save เป็น PNG ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะแต่ผมใส่สีเขียวไว้ไป green screen ดีกว่าจากนั้น save รูปออกจาก Photoshop ไปใส่ After Effects นะฮะแล้วก็ hide สีเขียวออกแล้วผมก็เอาวิดีโอที่เป็นหน้าจอมอนิเตอร์ของวงจรปิดนะครับมาใส่แล้วก็ปรับองศาให้มันได้ตามองศาของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็พอได้ปุ๊บก็ไปซ่อนไว้ข้างหลังนะฮะเรามีหลายจอด้วยกันเดี๋ยวเราโหลดมาหลายอันนะฮะปรับสีให้มันเข้มนิดนึงนะฮะเพราะว่าในห้องมันค่อนข้างมืดเอามาอีกจอหนึ่งครับนี่ครับนี่เราจะทำโต๊ะทำงานของตำรวจ IT นะครับมันต้องมีจอเยอะนิดนึงนะฮะแล้วก็ปรับองศานิดนึงนะฮะให้เข้าไปทีนี้พอมันมีวงจรปิดแล้วดูวงจรปิดแล้วมันควรจะมีนี่สมัยอีก30ปีข้างหน้าเรื่องของการ tracking มันน่าจะสมบูรณ์แบบแล้วแหละเราเอารูปของการ tracking วิดีโอนะครับรถยนต์มาแล้วก็ หน้าจอมอนิเตอร์ของแฮกเกอร์ครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยไอ้เพจที่เป็นแบบตัวหนังสือวิ่ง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 ขึ้นไปนะครับเราก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับอ่ะเรามาปรับเข้ากับหน้าจอที่มีอยู่เราจะทำแบบนี้ครับทีนี้จอนี้ครับมันซ้อนอยู่ด้านหลังเพราะนั้นเราต้อง crop มันนิดหนึ่ง crop หลบจอตรงกลางนิดหนึ่งนะฮะ ทำแบบนี้กับทุกๆจอครับ ภาพที่เอามาลงมาใส่นี่มันเป็นภาพวิดีโอนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา play ปุ๊บภาพพวกนี้จะมีการเคลื่อนไหวแล้วเราค่อยเป็น motion อันนี้ผมโหลดมาจาก Google Map นะแผนที่เนี่ยชลบุรีเลยนะจากนั้นเราโหลดเก้าอี้มาเป็นรูปที่เป็น green screen ผมก็ hide สีเขียวออกนะแล้วก็ขยายเก้าอี้มาเพราะเนื่องจากว่าเก้าอี้มันไม่ค่อยขยับพอมันไม่ค่อยขยับปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ เป็นวิดีโอก็ได้เป็นภาพนิ่งก็ได้แล้ว motion เอานะครับแล้วผมก็เบิ้ลปรับแสงให้มันกลืนๆกับห้องหน่อยแล้วก็เบิ้ลภาพขึ้นมาอีกเก้าอี้หนึ่งมีตำรวจไอทีต้องมีผู้ช่วยตำรวจนะ นะพับจากนั้นเรายังไม่มีคนเรา blank คนไว้ด้วยเอา green screen คนลงมาก่อนนะเป็นภาพเงาดำๆนะแล้วก็เบิ้ลลงมาอีกคนหนึ่งนะครับเป็นตำรวจที่ชื่อชาญนะฮะเป็น ตำรวจไอทีมือฉมังกับลูกสมุนที่ชื่อวรวุฒินี่มานั่งข้างกันฉากจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูฉากสำเร็จกันดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นโต๊ะทำงานของ ตำรวจไอทีนะฮะมีคนหนึ่งที่เป็นมือฉมังเลยนั่นก็คือชาญนะครับชาญนี่เป็นตำรวจเขาเรียกว่าเป็นไอทีที่สามารถปราบแฮกเกอร์ได้มือหนึ่ง 1 ใน 10ของโลกว่างั้นแล้วก็มีลูกสมุนก็คือเพื่อนสนิทนะครับชื่อว่าวรวุฒิเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยที่นั่งข้างๆกันในฉากในเนื้อเรื่องนะนี่ก็เป็นการนะครับออกแบบโต๊ะทำงานแบบง่ายๆคือผมไม่ต้องไปหาโต๊ะทำงานจริงๆผมโหลดภาพมาแล้วก็มาทำ motion หลายๆคนมาดูคลิปอาจจะงงว่าเอ๊ะนี่คุณจะสอนหรือคุณจะอะไรผมไม่ได้สอนนะครับผมแค่บอกว่าผมทำแบบนี้แต่บางคนที่ดูเนี่ยบางทีมันกอเร็วๆเนี่ยคุณอาจจะได้เทคนิควิธีผมแบบบ้านๆง่ายๆเอาไปใช้นะผมไม่ใช่ทำถูกต้องทั้งหมดนะฮะมันทำตามความรู้สึกของผมเองนะคุณอาจจะได้วิธีแบบบ้านๆไปใช้นั่นก็เป็นประโยชน์ของคนที่ดูและคนที่ใช้โปรแกรมเป็นเนาะเขาเห็นบางทีเขาเอ้ยวิธีนี้ก็ได้เหรอหรือบางคนอาจจะมองว่าวิธีนี้เหรอจริงๆไม่ทำแบบนี้นะฮะก็ต้องขอบอกด้วยว่าผมก็เลือกแบบนี้อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับผมก็ถ้ามันเป็นประโยชน์กับหลายๆคนในเรื่องของเทคนิควิธีก็ยินดีครับผมแต่ถ้าเป็นเรื่องของการสอนไม่ใช่การสอนนะครับผมก็ติดตามครับ EP ถัดไปนะครับว่าจะไปไกลถึงภาพยนตร์ไหมการสปอยเรื่องนี้นะครับก็วันนี้ก็แค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า EP หน้าสวัสดีครับ